ประเทศไทยนะถ้ามีคนแบบนี้ ประเทศไทยไม่มีวันพัฒนา นะฮะ ประเทศไทยไม่มีทางพัฒนาหรอกครับไม่มีวันพัฒนา นะฮะถ้าเรายังไม่ยืนอยู่บนหลักการที่ถูกต้อง นะฮะถ้าเรา ยังจะยืนอยู่บนหลักความเกเร นะฮะ ถ้าเรายังยืนอยู่บนหลักความเกเร ไม่ต้องบอกหรอกว่าใครเป็นคนดี คนดีเดี๋ยวก็รู้ว่าใครดี รอแป๊บหนึ่ง ลองมัวเหรอ ได้ เช็ดให้ ชัดไหม นะฮะมาบอกว่าตัวเองเป็นคนดี ไม่ได้หรอกครับ ต้องให้กฎหมายหรือให้หลักการพิจารณาว่าคุณดีหรือไม่ดี แต่ถ้าคนที่ทำให้เกิดความสับสนในสังคมวุ่นวายในสังคม ก่อให้เกิด ความไม่เข้าใจในสังคม ก่อให้เกิดการบริจาคเงินเข้าไปโดยที่ ไม่รู้จริงๆว่า มูลนิธิเป็นของคุณอีฟ ผมว่า มันก็ยากนะที่เราคิดว่ามันดีหรือไม่ดี ดีหรือไม่ดี ดีหรือไม่ดีต้องรอนะฮะ คุณติ๊ดบอกหิวแสงเหรือไม่ครับผมเป็นห่วงเงินของผมฮะคุณติ๊ด เอาอะไรมาบอกว่าดีไม่ดีอย่างน้อยๆ ก็ปิดบังข้อมูล ถ้าผมรู้ว่าเป็นของคุณอีฟบาทหนึ่งผมก็ไม่โอนให้แล้วมีคนอีกเยอะเมื่อกี้เพิ่งได้รับโทรศัพท์รายหนึ่ง1 ล้านบาทเขาจะขอคืนเหมือนกัน เรื่องอะไรจะต้องไปโอนให้มูลนิธิคุณอีฟ คุณอีฟแกก็เป็น PD จัดประกวดมิสแกรนด์มิสยูนิเวิร์ส อยุธยาเมื่อปี 66 แล้วก็ปี 67 แกก็เป็นคนทำมาหากินปกติ มันไม่ได้เป็นอะไรที่ผมจะต้องไปให้เขา แล้วคุณอีฟก็เป็นคนที่จัดประกวด แล้วก็แต่งตั้งเมียคุณกันชื่อหมิวอะฮะ ไปประกวดมิสยูนิเวิร์สเมื่อปี 67อะ ส่วนปี 66 เขาก็จัดประกวดเขาได้ใครผมจำไม่ได้ไม่ได้สนใจ แต่ที่จำได้ก็คือปี 67 ก็คือส่งเมียกันจอมพลังไปประกวดมิสยูนิเวิร์สไง เข้าใจใช่ไหม ไม่ได้อิจฉาพี่กันครับสงสารประเทศไทย นะฮะสงสารประเทศไทยจะไปอิจฉาทำไม นะฮะ เสียดายเงินผม ใครอยากโอนก็โอนต่อไปไม่ได้ว่าอะไร ผมมีสิทธิ์ที่ผมจะเรียกร้องเพราะว่าผมเป็นคนจ่ายถ้าผมไม่ได้จ่ายเนี่ยผมจะไม่พูดสักคำก็ได้ ผมก็ปล่อยให้สังคมอยู่กันแบบอย่างเงี้ยแหละ แต่นี่ผมเป็นคนจ่ายไง แล้วเจอกันก็ไม่บอกด้วยนะไม่ได้ว่าไม่เจอนะเจอกันตัวต่อตัวก็เจอนะ พี่หนุ่มกรรชัยก็บอกไม่รู้ทำไมไม่บอกเขาเขาก็โอนไปหนักเหมือนกัน ก็แค่นั้นเอง ก็แค่นั้นเอง แค่นั้นเองนะฮะ แค่นั้นเองคือเรื่องถ้าใครคิดไม่ออกก็ไม่เป็นไร ใครคิดไม่ออกก็แล้วแต่ก็ไปต่อไม่ได้ว่ากัน ผมไม่รู้ว่าสุดท้ายต้องไปเกี่ยวข้องคุณธรรมนัสไง ผมไม่รู้ แล้วจะต้องให้ผมเชื่อไหม ที่กันบอกว่า เอาชื่อมูลนิธิธรรมนัสมาใช้โดยไม่ได้บอกคุณธรรมนัสต้องให้ผมเชื่อไหมทุกคนค่อยๆคิด ทุกคนค่อยๆคิดเอาผมถามในนี้ เชื่อหรือไม่เชื่อมันอยู่ที่สิทธิ์ของเราผมไม่เชื่อ กันจอมพลังบอกว่าเอาชื่อมูลนิธิธรรมนัสมาใส่ในข้อ39โดยไม่ได้บอกคุณธรรมนัส เชื่อหรือไม่เชื่อ ใครเชื่อ กด2ใครไม่เชื่อกด1กดมา กดมาทุกคนไปกดน้ำพริกหน่อยเอาใจกันนิดนึงนะ น้ำพริกเร็วๆเอาคุณดูนะคุณดู คุณดู คุณดู คุณดูคนไทยเขาคิดยังไงคุณดูนะ ใครไม่เชื่อกด1ใครเชื่อกด2มีสิทธิ์นะใครจะเชื่อก็ได้ผมไม่ว่า ทุกคนน้ำพริกราคาพิเศษ88หรือ68มันเป็นสิทธิ์ของทุกคนที่จะเชื่อก็ได้ กรุณาอย่าด่ากัน ผมยังเคารพสิทธิ์ของคุณเลยว่าถ้าคุณจะเชื่อก็เป็นสิทธิ์ของคุณโดยถูกต้อง นะฮะถ้าด่ากัน นะฮะยิ่งทำให้ผมไม่รู้สึกเดือดร้อนแต่ว่า มันดูทุเรศอ่ะอย่าด่า อย่าด่ากัน ถ้าจะด่ากันไปด่ากันอื่น นะฮะ คุณดูนะ 95% ไม่เชื่อ อาฆาตพยาบาทกันนักนะ มีไปตั้งในกระทงกระทู้รวมกลุ่มนะคนที่จะแบบ คอยเล่นนวัดคอยจับผิดนวัด เอาเลยครับถ้าว่างก็เรียนเชิญนะฮะ ผมไม่เชื่อหรอก ผมรู้จักนักการเมืองดีผมรู้จักดีมีเหลือจะใช้ชื่อมูลนิธิเขาจะขอมูลนิธิเขามาใส่รับผลประโยชน์แล้วไม่ได้ไปบอกเจ้าของมูลนิธิ แล้วเจ้าของมูลนิธิเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ระดับคุณธรรมนัส เป็นระดับ บิ๊กขนาดนี้คุณเชื่อเหรือว่าเขาไม่บอกอยู่ๆเขานึกขึ้นมาเขาติดต่อพนักงานระดับล่างแล้วเขาใช้เลย ถูกไหม เราทำทุกอย่างเพื่อให้สังคมได้เห็นในหลายๆมิติ และให้ทาง ผู้หลักผู้ใหญ่กฎหมาย มาตีแผ่ต่อ นะฮะเท่านั้นเองครับ ไม่ได้มีวัตถุประสงค์อื่น นะฮะถ้าใครมีความสุขแบบไหนก็ไปมีความสุขแบบนั้นแต่ผมไม่ได้มีความสุขที่ผมรู้สึกได้ว่าผมโอนเงินให้กันจอมพลังเพราะผมรู้สึกว่า อยากให้น้องอยากให้เขาเอาไปทำแต่ผมเพิ่งรู้ว่ากลายเป็นโอนเงินให้อีฟ ซึ่งเป็นประธานและน้องอีกสองคนชื่ออะไรไม่รู้ ซื้อละ3ออเดอร์ถูกต้องผมนี่คือประเด็นนี่คือประเด็นที่ไม่ตรงไปตรงมานี่คือประเด็น นี่คือประเด็น นี่คือประเด็นเอาแสงจงมาเร็วๆนี่คือประเด็นฮะ นี่คือประเด็น และอีกหนึ่งประเด็นก็คือ ให้ผู้รับผลประโยชน์คือมูลนิธิ ธรรมนัสพรหมเผ่าอันนี้อีกหนึ่งประเด็น อันนี้คือหนึ่งประเด็นทุก <laughs> ไม่กินแล้วมาบอกอะไรตรงนี้ล่ะครับคุณมินิ ไม่กินก็ไม่ต้องบอกไม่กินไม่ควรจะดูนะควรออกไปได้แล้วเดี๋ยวผมบล็อกให้ ไปเร็วๆเร็วๆใครได้คูปองตอนนี้ลดเหลืออีกเท่าไหร่เนี่ย เร็ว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  คุณนกบอกยกเลิกของแล้ว ทุย ผมเช็คได้ไม่เคยสั่งของเลยเนี่ยผมกด Account ดู0 follower คุณนก user 5383038166278ไม่เคยมีธุรกรรมกับ MGI นะครับคุณนกอย่างเงี้ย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 คนฝั่งเนี้ยมันจะเป็นอย่างเงี้ย เนี่ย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  โกหกมดเท็จ บ่ายเบียงใส่ร้าย เนี่ย ใครจะทำอะไรก็เป็นสิทธิ์ของคุณนะผมก็มีสิทธิ์ของผม นะฮะที่ผมจะทำอะไรเพราะว่าผมเป็นผู้เสียหายนะครับผมเป็นผู้เสียหายเพราะฉะนั้นผมก็มีสิทธิ์นะครับที่ผมจะต้องพูดในสิทธิ์ของผม ทำไมต้องถุยเพราะรำคาญเนี่ยฮะ ถุยไม่ได้ได้ไงทำไมจะถุยไม่ได้ ก็ในเมื่อ คนมันสกปรกนะ มันไม่เคยซื้อของแล้วมาบอกว่ายกเลิก ทำไมอ่ะ คนขี้โกหกคนปิดบังความจริง คนหลอกลวงเพื่อผลประโยชน์แล้วไปอิงกับการเมืองและอะไรกันนักหนา เร็วอะไรคือความดี อะไรคือความดี อะไรคือความดี อะไรคือความดีมีใครบอกว่านิยามความดีคืออะไร พระอลงกตดีไหม ถ้าเรามองว่าดีก็ดีนะ ถ้าเรามองว่าดีก็ดี ช่วยเหลือคน ที่เป็น HIV ถูกไหม ถ้าเรามองว่าดีก็ได้ แต่สุดท้ายดีไหมล่ะ เราต้องแบ่งแยกให้ออก ระหว่างการกระทำและความถูกต้อง อย่าให้มีคนผมไม่ได้ว่าใครนะอย่าให้คนทำความดีเพื่อปิดบังข้อเท็จจริงหรือธุรกิจที่ทำ นะฮะ เพราะอย่างนั้น ชีวิตก็ จะตกเป็นเหยื่อเขา MV thank you ครับ มา โอ้น่าสงสารเนาะ น่าสงสารน่าเอ็นดู น่าเอ็นดูสังคมนะฮะ โอ้ยตายแล้ว AI มาไหสวรรค์ ขอโทษนะอีกคนที่พิมพ์เนี่ยรูปยังไม่เคยใช้รูปตัวเองเลยน่าสมเพชเนาะ อย่างคุณนิวอย่างเงี้ยรูปเป็นการ์ตูน มันน่าสมเพชจริงๆอะ มันน่าสมเพชจริงๆสังคมไทยถ้ามีคนแบบนี้เยอะๆนะ ประเทศไทยพังพินาศ บอกได้คำเดียวเลยพูดหยาบๆเลย ทำไมจะต้องไปไล่เขมร เรามีกระทรวงกลาโหมเรามีรัฐบาลจะบ้าเหรอจะไปไล่ทำไมไม่ใช่หน้าที่คุณ เลอะเทอะ เพ้อเจ้อ นะฮะ ถ้าเขาทำได้ไม่ดีก็ไปดัน ไปยืนไปว่ารัฐมนตรีกลาโหม หน้าที่ใครหน้าที่มัน งง คุณจะให้ประชาชนไป ลบไล่เขมรแล้วรัฐมนตรีมาขายลูกชิ้นปิ้งเหรอ ประสาท โอ้ย น่าท้อใจประเทศไทย งบ 180,000 ล้าน ของกระทรวงกลาโหมแล้วงบกลางอีกเพียบมีไว้ทำอะไรอ่ะแล้วเราจะต้องมาถูกสับขาหลอกคิดว่าเป็นของกันแล้วโอนไปเป็นของอีฟรวมกันเป็น200 ล้านเพื่อ ไปนอนเถอะไปกินข้าวแล้วนอน ไปกินข้าวแล้วนอนแล้วคุณมีหน้าที่คุณไปรบกับเขมรเหรอ คุณไม่พอใจคุณแค่พูด ไปวุ่นวายทำไมถ้าคุณไม่วุ่นวายป่านนี้รัฐบาลเขาทำอ้าวเสร็จไปนานแล้ว ก็เพราะไปเดินกลางนั่นแหละมันทำให้การทำงานของรัฐบาลมันไม่ไปไหน ไปกดตะกร้าทุกคนถ้าเห็นด้วยกดตะกร้า จะให้คนประชาชนไปรบกูจะบ้าตายเอาตะกะอะไร เอาตะกะอะไรอะ เอาตะกะอะไร ฮะฉันไม่ไปจะไปบ้าไปทำไม ปิดไปทำไม ตราบใดที่คนนะไม่รู้จักหน้าที่ของตนเองอ่ะประชาชนมีหน้าที่ทำมาหากินเสียภาษีถ้ารู้สึกไม่ปลอดภัยไม่ถูกต้องก็ออกสิทธิ์ออกเสียงให้รัฐบาลนั้นช่วยดูแล บ้า เมืองบ้านเมืองนอกไม่เคยเขามีอะไรกันแบบนี้หรอกมีแต่เมืองไทยแหละ เราเข้าไปวุ่นวายวุ่นวือยึดพื้นที่จนข้าราชการก็ทำงานไม่ได้นี่ถ้าเกิดไม่เข้าไปวุ่นวายป่านนี้รัฐบาลเขาทำไปถึงไหนแล้ว จริง ป่านนี้เขาไปถึงไหนถึงไหนถึงไหนแล้ว มันผิดกระบวนการ ของสาธารณะบางอย่างมันต้องเป็นเรื่องของรัฐะ ได้รับใบอนุญาตหรือเปล่าก็ไม่รู้เละเทะกันไปหมด จัดระเบียบหน่อยไหม จัดกระบวนการความคิดหน่อยไหมอันนี้ไม่ได้ว่าใครผิดใครถูกนะ มันจะไปรบกับใครประชาชนไปดิอยากไปก็ไปรบ งุนง่านมากอยากไปก็ไปรบใครอยากไปก็ไปเลยกูไม่ไปจะบ้าเหรอไปทำไม ไม่ใช่หน้าที่ หน้าที่อย่างเดียวก็คือไปตั้งกระทู้ให้เกิด ความโปร่งใสแค่นี้เองหน้าที่ ถ้ารัฐบาลรัฐมนตรีกระทรวงไหนทำงานไม่ทันทำงานไม่ดี ก็ ไปกระตุ้นโดยการออกสื่อร้องเรียน นะเท่านั้นเองก็จบ มันได้มหาศาลได้มหาภาคได้ผลทั้งประเทศ ต้องไปรบกับทหาร ถ้าไปรบกับกัมพูชาแล้วทหารจะมีไว้ทำอะไรอ่ะ ฮะเกณฑ์ทหารทุกปีนะทหารมีเป็นแสนแสนคน แล้วมีไว้ทำอะไร การช่วยเหลือเป็นสิ่งที่ดีแต่ต้องดูเขาเรียกว่ากาละเทศะด้วยและหน้าที่คนเราต้องเข้าใจคำว่ากาละเทศะและหน้าที่ไหม ถ้าตราบใดที่คนเราไม่รู้จักกาละเทศะและหน้าที่มันก่อให้เกิดความวุ่นวายชาวบ้านเขา สักวันหนึ่งอ่ะภารโรงจะไปขอเซ็นเช็คแทนเจ้านายได้ไหม พนักงานทำความสะอาดเนี่ยเกิดฮึกเหิมขึ้นมา เดี๋ยวฉันจะไปอยากทำงานแทนหน้าที่เจ้าของบริษัทได้ไหม แต่ถ้ามันอยากจะบอกให้มันดีขึ้นยังไงก็ไปบอกเขา ไม่ใช่ไปทำแทนเขาจนแบบเละเทะไปหมดแล้วเลอะเทอะ แล้วก็เลอะไปแบบนั้นก็คือข้อเท็จจริงก็ไม่พูด พูดมาสิว่ามูลนิธิเนี่ยของใครตั้งแต่แรกสลึงหนึ่งจะไม่กระเด็นที่พูดเนี่ยเพราะมันกระเด็นไป 50,000 เงิน 50,000 ดันมาว่าผมอีกว่าเงินน้อย จะน้อยจะมากผมไม่ได้สนใจผมสนใจคือผมไม่ได้ข้อมูลที่ถูกต้องแล้วผมให้ไป เพราะฉะนั้นเอาคืนมาก็จบ ถ้ามูลนิธิคืนมาให้ผมก็จบ <coughs> ก็จบ แค่นั้นเอง เงินผมอ่ะผมไม่มีสิทธิ์เหรอ ผมไม่มีสิทธิ์เหรอเงินผมอ่ะ ผมเหมือนถูก โฆษณาชวนเชื่อ ว่าเป็นของกันผมก็เลยให้ไปเพราะว่ารู้สึกชอบอยากให้ แต่พอมารู้วันนี้มันไม่ใช่อ่ะ กันไม่มีอำนาจกันไม่มีเซ็นไม่ได้อะไรไม่ได้ ใครป้อนข้อมูล IO อ่ะ มันจะพิมพ์อย่างเงี้ยตลอด มันจะเดี๋ยวคุณผักกาดอ่ะแหมผมก็ปักหมุดไม่ได้ซะด้วย ผักกาดเนี่ยจะไม่มีรูปนะทุกคน อย่างเงี้ยมันคือ IO มี5 follower ไม่มีรูปแล้วพิมพ์คำว่าไม่กินอ่ะอย่างเงี้ย <coughs> อย่างเงี้ย โอเค อย่างนี้เป็นต้นนะฮะไม่เป็นไร เขาเก่ง